อุ้ยไม่รับสายตายแล้วเซอร์ไพรส์กลับปะเนี่ยฮะ
อยู่ห้อง
อยู่ห้องแล้วไม่ไปเรียนเหรอ
ไม่ได้ตื่น
เอา
เออ
อ่ะเหรอคือเคยหนีเที่ยวไปผับไหม ไหนมันรกวะ หุยอะไรเนี่ยต้าย่าดูดิหูดูห้องมันดิตาหุย
นี่แล้วอ่ะของเราอ่ะ
ยังไงนะคะแม่ไปไปฮ่องกงขอพร
ไปขอพรขอให้ลูกเขาหาว่าแม่ไปขอหวย แหมขอหวยมันจะสักเท่าไหร่ใช่ไหมถ้าลูกได้เนี่ยได้เป็นร้อยล้านเนี่ยความสบายมันก็เกิดขึ้นกับเราเนาะถึงจะได้ไม่ได้ก็มันเราก็สบายเราก็ต้องขอให้ลูก
แล้วขอเยอะซะด้วยร้อยล้านเจ้าตัวยังขอไม่ถึงนั้นเลย
เราขอไว้ว่าเราจะมองความเราไม่ได้คิดอะไรมากเราจะมองว่าเออความเป็นไปได้มันขนาดไหนแม่นี่ภายในหนึ่งปีนะเขาขอกันแค่แบบสามเดือนเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแม่บอกภายในหนึ่งปีนะถ้ามันได้เนี่ย
แปลว่าถ้าแม่กลับไปฮ่องกงเท่ากับพี่บอยได้ร้อยล้าน
พี่ได้ร้อยร้อยร้อยล้าน
โอ้โหเกินไปก่อนจะได้ร้อยล้านวันนี้ไปดูอีต้าก่อนเถอะชีต้าของเราเนี่ยตั้งแต่เข้ามหาลัยนี่ไม่เจอหน้าเจอตาเลยพรพันธ์เจอไหม
<laughs> ก็เป็นบางครั้งเองที่มาบ้านนะ
เจอเขาเรียนแหละ
เช็คบ้างไหมคะเวลาน้องไม่เรียน
ไม่ได้เช็คเลย
ไม่เช็คแล้วเขาโตแล้วไง
ไม่เช็คบ่อยเขารู้จักหน้าที่รับผิดชอบตัวเอง
แต่บอกแล้วว่าขอให้เรียนจบภายในสี่ปีก็แล้วกันโอเค
ก็เลยวันนี้จะไปเซอร์ไพรส์หน่อยไม่รู้จะเซอร์ไพรส์กลับหรือเปล่า
ใช่
จะอยู่มหาลัยเปล่าก็ไม่รู้ในตอนนี้อยู่ไหมวันนี้มาเรียนนะฮะวันจันทร์
<laughs> ลองดูลองดู เรียนเดี๋ยวก็ลองดู
อ่า อ้าวแล้วถ้าไม่อยู่อ่ะ
อยู่
ก็แด่แด
มันต้องออกมาดิแด่
้ ก็แด่แด่เลยนะแล้ววันนี้นี่คุณพรพันธ์อยากจะโชว์รถใหม่นี่ นี่คือ Ford Everest Everest Sport นั่นเองตัวนี้ทุกคนเขาเพิ่มออปชั่นฮะเป็นออปชั่นเทคโนโลยีช่วยการขับขี่ชั้นสูงเลยฮะนั่นก็คือ Dad Pack B นั่นเองคันนี้เนี่ยเป็นรถ พี พี วี มันออกเป็นรถครอบครัวนะฮะตัวนี้คือสวยมากเป็นตัวตัวใหม่ของ Ford Everest เขานะครับที่ผมเลือกตัวนี้ก็คือว่ามันหล่อตอนนี้มันหล่อดีไซน์ทันสมัยนะฮะสวยงามภายนอกนี่คือสปอร์ตเลยเดี๋ยวจะชมรอบรถเลยนี่แม็กเมิกสีดำสวยงามเห็นไหมฮะแล้วมีตัดด้ามจับเป็นสีดำอย่างนี้อาจารย์โฉบเฉี่ยวดุดันไม่เกรงใจใครสไตล์ Ford ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Everest Everest Sport ใหม่เหมาะกับคนที่มีครอบครัวใครกำลังเล็งอยู่ Ford Everest คนนี้ฮะทุกคนเป็นรถครอบครัวนะฮะสามารถลุยออกไปต่างจังหวัดก็ได้หรือว่าใช้ในเมืองก็ได้นะครับบอกได้เลยตัวนี้เนี่ย compact มากจริงเฮ้ยมันบอยเอานี้ก่อนได้ปะเดี๋ยวจะมาลองขับดูแต่บอยจะเอากอล์ฟถุงกอล์ฟไปด้วยเอาถุงกอล์ฟขึ้นรถด้วยเผื่อจะไปตีกอล์ฟต่อ นี่ อ่านี่คุณเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ไปด้วยฝากฝากถือสักกำเหรอตัวนี้เนี่ยสามารถพับเบาะเพราะมันเป็นสามแถวทุกคนฮะนั่งได้ประมาณอ่าเจ็ดคนแล้วก็ถ้าเราอยากจะพับเบาะเนี่ยสามารถพับเบาะแถวที่สามลงได้เพื่อเก็บสิ่งของต่างๆนะให้มันอันนี้เป็นแบบแมนนวลนะครับทุกคนครับแค่ดึงแค่นี้เองนะฮะดึงปุ๊บลงไปเป็นไงฮะโอ้โหกว้างมากกว้างไหม
กว้าง กว้างมาก
แล้วดูใส่ถุงกอล์ฟนะคือแบบ
โอ้ใส่ได้อีกเยอะ
เนี่ยแล้วยังใส่ของได้อีกเยอะมากๆเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยสบายมากเลยสำหรับคนที่เวลาไปแคมป์ป้งแคมปิ้งนะคันนี้โคตรเหมาะเลยเดี๋ยวผมจะบอกเขามี option อะไรนะฮะพร้อมไหม
พร้อม
พร้อมไปเซอร์ไพรส์ต้าเลยและนี่นะปิดแบบนี้นะถุงก๊อฟไม่มีทางเสียหายเลยเพราะว่าบริเวณแบบห้องมันกว้างขวางมากยกขึ้นยกลงเนี่ยสบายมากเลยนะครับไปไปดูภายในจ้า หูดูจอดิจอโคตรสวยทุกคน
กว้างขวาง
จอตัวนี้ สิบสอง นิ้วนะฮะ สามารถเชื่อมต่อไอ้ Apple CarPlay หรือว่าจะเป็น Android Auto ก็ได้นะฮะ หรือว่าจะเป็น Apple CarPlay ก็ได้นะครับ ดูดิครับทุกคนสามารถเชื่อมต่อได้เลย ใหญ่มาก ฟังเพลงก็ดี แอร์ก็แยก สอง ทิศทางนะฮะ อันนี้ปรับแอร์อิสระแยกซ้ายขวาเลยนะ ทุกคนนะครับ สามารถที่จะแบบถ้ามนกแบบร้อนมนกก็เพิ่มตรงนี้ไป
โอ้เย็นดีมาก
กี่องศาก็ว่ากันไปไหมก็มีบอกเลยเห็นปะต่ำต่ำสิบหกองศาสิบเจ็ดองศาส่วนบอยแบบขอแค่ยี่สิบสามอ่ายี่สิบสองแล้วก็ปรับแยกอิสระได้เลย
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวเราเชื่อมต่อเพลงได้โดยการเพิ่มอุปกรณ์อย่างเช่นเนี้ยวันนี้เราจะไปไปหาคุณชีต้ากันใช่ไหมเดี๋ยวเราเชื่อมต่อ Apple CarPlay ดีกว่าเพิ่มอุปกรณ์นี่เปิดบลูทูธเรียบร้อยครับทุกคนครับอ่ะโอเค Apple CarPlay ขึ้นมาขออนุญาตเปิดมหาวิทยาลัยกรุงเทพสี่สิบกว่านาทีทุกคนไปเริ่มแล้วก็ fast charge ได้เลยนะฮะตัวนี้เป็น wireless charge นะฮะวางปุ๊บก็ติ้งเลยครับชาร์จได้ทันทีเลยฮะอันนี้กล้องสามร้อยหกสิบองศามนกสามารถดูได้รอบคันเลย
โห นะ
เวลาแบบมันมีแบบมุมอับสายตาเพราะว่า Ford Everest มันใหญ่ใช่ป่ะพอมนกมีตัวเนี้ยมนกเวลาเลี้ยวเข้าที่อับสายตาหรือตรงเนี้ยมันช่วยหมดเลย
อืม
มันจะเห็นหมดเลยเห็นไหมรอบคันเลยและอย่างที่บอยบอกไปมนกพวกที่แบบชอบแคมป์นะนี่มีปลั๊กไฟบ้านสามตำแหน่งฮะบริเวณที่วางแขนเบาะแถวที่สามและที่เก็บสัมภาระฮะสำหรับใครที่ไปจะไปตั้งแคมป์นะแล้วก็ไม่มีไฟฟ้านะไม่ต้องห่วงคันนี้เหมาะมากเลยนะครับและช่องต่อ ยู เอส บี หลังกระจกนะเจ๋งมากฮะพร้อมไปยังมนกปะ ไปครับไปเซอร์ไพรส์ต้าไม่รู้จะโดนเซอร์ไพรส์กลับหรือเปล่า
<laughs>
โหห้องโดยสารมันกว้างมากเลยมนก
กว้างเนาะ
อืมแล้วสูงด้วยกระจกมองข้างอย่างใหญ่อ่ะโอ้แต่นุ่มจังเลยอ่ะไปครับจากนี้ไปมอกรุงเทพใช้เวลาประมาณสี่สิบนาทีนะฮะไปเซอร์ไพรส์คุณชีต้าเขา
พี่บอยไม่เคยไปเลย
ไม่เคยไปไม่เคยไปดู
ไม่เคยไป <laughs> ไม่ไปอยู่
ย่าไปดูเขาอยู่
ไปอยู่อยู่ที่คอนโดเขาอะ
ไปอยู่คอนโดไปดูคอนโดไปดูโรงเรียนเดี๋ยววันนี้อยากจะ
ไปดูโรงเรียนเขา
ไปดูโรงเรียนดีกว่าแล้วก็ไปดูว่าปกติต้ามันกินอะไรวะร้านประจำอะไรเงี้ยไปดูว่าแบบชอบกินร้านไหนอะไรเงี้ยใช้เงินเปลืองไหมทำไมไม่กลับบ้านไปติดเด็กหรือเปล่า
<laughs>
อันนี้ถ้าน้องเซอร์ไพรส์กลับจะเป็นยังไงคะ
เราก็หาข้าวกินแถวนั้นเนาะ ถ้าคุณชีต้าเขาไม่อยู่แล้วก็หาข้าวกินแถวนั้นแล้วกัน
จะอยู่ไหมเนี่ย
ยังไม่ได้กินข้าวเลยเรียบร้อยขึ้นทางด่วนโทเว แล้วก็ลงสุดเลยลงสุดทางด่วนเลยแล้วรถคันนี้ครับทุกคนฮะสำหรับคนที่ขับรถแบบทางไกลยาวๆนะเขามีระบบ Adaptive Cruise Control นะครับตัวนี้สามารถที่จะเซตได้เลยฮะไม่รู้เคยใช้ป่ะเวลาไปต่างจังหวัดยาวๆแล้วเราขี้เกียจแบบเหยียบคันเร่งบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออแม่ก็เพิ่งจะตั้งเป็นเมื่อตอนไปเที่ยวเกาะช้างนี่แหละเด็กน้อง
อ่าก็คือตั้งไปเลยร้อยสิบร้อยยี่สิบไม่ให้เกินนี้แล้วก็เราก็ไม่ต้องเหยียบเหยียบคันเร่งแล้วก็ปล่อยเท้าได้เลยรถมันก็จะขับไปแล้วคันนี้ก็ยังมีระบบแบบถ้าเวลารถมันออกนอกเลนอ่ะมันจะเตือนเวลาเราขับยาวๆใช่ป่ะหรือว่าเราง่วงหรือว่าอะไรรถมันส่ายอะไรเงี้ยถ้ามันออกนอกนอกเลนมันก็จะมันจะเตือนละ
เออแล้วเราก็ไม่ต้อง ใครมาใกล้เรามันก็เตือน
ใช่มันก็จะเตือนจะว่าไปนะรถคันนี้แรงเหมือนกันนะแต่คือแบบยังนิ่งอ่ะแล้วก็ห้องโดยสารค่อนข้างเงียบพอสมควรเลยครับทุกคนครับแล้วก็ขับสนุกอ่ะแต่ไม่ไม่ส่ายไม่ไม่รู้สึกว่ามันแบบกระด้างเลยนะครับยังขับสนุก feel ยังได้แบบสนุกสนุกอยู่เลย เอาละครับจะถึงแล้วเซอร์ไพรส์กลับหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน อุ๊ยไม่รับสายตายแล้วเซอร์ไพรส์กลับปะเนี่ย
นี่ไง เดี๋ยวเอาใหม่นะอันนี้มาละ
ต้า
ฮัลโหล
อยู่ไหนเนี่ยต้า
อยู่ห้อง
ฮะ
อยู่ห้อง
อยู่ห้องแล้วไม่ไปเรียนเหรอ
ไม่ได้ตื่น
เอา
เอานี่ป้าจะถึงมามหาลัยแล้วนะเนี่ย
เออ
อ่ะเหรอคือ
เนี่ยนะไปแบบนี้
อะไรวะนี่เซอร์ไพรส์กลับแล้วป่ะเนี่ยสุดท้ายไม่อยู่คืออะไร
ก็ไม่ตื่นอ่ะ
อ๋ออ่ะทางนี้เจอตรงไหนให้ป้าไปเจอตรงไหน
แล้วรถหน้ามอแล้วกัน
เนี่ยจะถึงแล้วเนี่ยอีกสิบนาทีถึงแล้วเนี่ย
ตรงตึกเพชรอ่ะ
ตึกเพชร
ใช่
อ่าโอเคโอเคโอเคมาเลย
หนูอยู่ในมอเนี่ย
โอเคโอเคไม่ตื่นอะไรวะอัมเหมือนเนี้ยอัมเหรอ วันนี้มีเรียนมีเรียนใช่ไหม
มีค่ะ
โอเคโอเคป้าจะถึงละนึกว่าไม่อยู่เนี่ยเดี๋ยวเรื่องใหญ่เลยแค่นี้ นะอยู่โอเคนี่มันอัมบอยใช่ไหมเนี่ย
มันเอามาสิ
ว่าอยู่ยังเพิ่งตื่นถึงแล้วมกรุงเทพโอ้ยดูดิมหาลัยใหญ่โตอ่ะถึงละเดี๋ยวจะจอดรถแล้วมันก็ไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเห็นรถคันใหญ่ๆแบบนี้แต่มันจอดสบายเพราะว่ามันมีกล้องสามร้อยหกสิบองศาแบบจุดอับสายตาอะไรเงี้ยมันออกดูได้เลยอะไรเงี้ยเพราะกลัวแบบว่าเฮ้ยหลังชนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเงี้ยแต่กล้องมันบอกหมดเลยรอบคันตรงนี้แจ่มมีเซ็นเซอร์เตือนไม่ต้องกลัวชนนะฮะนี่เห็นไหมเขาจะมีลายบอกเลยตรงนี้ตรงจอลายบอกเข้ามา
ไหนอ่ะ เออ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 
เห็นไหมมีเสียงเลยเห็นไหมปุ๊บปุ๊บเราก็จะดูเลนของเราเห็นไหมติ๊ดติ๊ดเห็นไหม มีเสียงเตือนเห็นไหมแล้วก็ตั้งล้อตรงเห็นหมดรอบคันมา
ต้าโทรต้าโทรมาลูก
ชุบ
ไอ้ต้ามโทรมา
ถึงแล้วครับทุกคน
กำลังจอด
อ่าโอเคโอเค ถึงแล้วครับมหาลัยชีต้าไม่รู้อยู่ไหนตอนนี้นะฮะแต่คันนี้ลองขับแล้วเจ๋งมากทุกคนครับผมว่าเขาเป็นรถอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวที่รักการประจนภัยนะแล้วก็มีฟังก์ชันเนี่ยครบมากเหมาะกับทุกกิจกรรมได้ตั้งแต่ขับคนเดียวยันเป็นครอบครัวก็ได้นะฮะผมขับไปทำงานเนี่ยก็สบายมากจะใช้ในเมืองไปทำธุระบรรทุกของได้หมดเลยรับส่งเฟยาไปหาลูกไปโรงเรียนก็ได้พรพันธ์ก็ขับได้
ขับได้ได้อยู่แล้ว
เห็นหมดอะคือวิสัยทัศน์มันดีอะพอมันเป็นรถสูงใช่ป่ะมันจะเห็นมันกว้างป่ะถึงละอ่ะมาพอดีเลยสวัสดีค่ะอ้าวตกลงตื่นหรือไม่ตื่น
แล้วไม่ตื่นได้ไงหน้าเต็มขนาดนี้
เออ โอ้โหอ้าวเราไม่ใส่ชุดมหาลัยเหรอ
ที่นี่เขาฟรีเขาไม่บังคับว่าจะต้องใส่ชุดมหาลัย
เหรอ โอ้โห
หนูก็เลยแบบมีอิสระการแต่งตัวเต็มที่
ไม่แต่เมื่อกี้เห็นส่วนใหญ่ปีหนึ่งจะใส่ใช่ไหม
น่ารักเชียว
ใช่เพราะว่าเฟรชชี่ก็จะแบบว่าอยากใส่ชุดนักศึกษาแต่หนูไม่เคยใส่เลย
ไม่ใส่เลย
เปลืองเงินย่าใช่เปล่า
ขี้ไม่ใช่ขี้เกียจรีดผ้า
อ๋อเรื่องของเรื่องคือขี้เกียจรีดผ้า
มันยับง่ายมากขี้เกียจรีดหนูขี้เกียจมานั่งติดกระดุมขี้เกียจรีดอ่ะ
อ๋อก็เลยเป็นไปเวทดีกว่า
ใช่
อ่ะวันนี้มาดูชีวิตคุณศิลปินใหม่นิดนึงดีกว่า
เนี่ย
เป็นศิลปินแล้วมีเพลงแล้วจะพาป้าไปไหนวันนี้ปกติต้ากินข้าวร้านไหนดีกว่าตอนนี้หิวมากเลย
ที่มอเหรอ
ใช่
จะต้องนั่งรถไปที่ตึกนิเทศ
ไปตึกนิเทศเหรอ
ใช่
ก็ต้องขับรถไปอีกทีนึงเหรอ
โนจริงๆมีรถรางแบบไปได้อะไรอย่างงี้ไม่ไกลไม่เสียค่ะฟรีคือวนทั่วมอเลยรับนักศึกษา
อ๋อเหรอเราเสียเงินปะ อ๋อ อ๋อ
เราขึ้นได้ไหม
ใช่ ขึ้นได้สิ
เอาเหรอ
จริงเหรอ
ได้
ไปไปลองดูหูมองกรุงเทพนี่กว้างเหมือนกันนะวะหนูเนาะ
กว้างมาก
กว้างมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่กว้างเหมือนกันน่ะกว้างมาก
กี่คณะอ่ะทีเนี้ย
อูมีเยอะมากหนูไม่แน่ใจอะแต่ว่าเยอะ
แล้วมีคณะหมูกรอบปะ
เออ ค่อนข้างหิว
โหต้นไม้เยอะมากเลยมะหนก
ใช่
โอ้โหร่มรื่นเนาะ
เออสวัสดีครับเด็กๆอุ้ยระวัง
อุ้ยอุ้ยลูก
อุ้ย สวัสดีครับ ไม่ใช่น้องเขาจะหลบให้เราไงแต่น้องเขาก็จะไปจะไปล้มซะแล้ว แล้วตกลงต้าอยู่คณะไหนนะตอนนี้
ตอนนี้อยู่
ภาพยนตร์
อยู่ภาพยนตร์
เอาการแสดงไปเป็นการภาพยนตร์ซะละ
เพราะว่าการแสดงมันเป็นแบบละครเวทีไงคะ
อ่าหูแต่ถ้าเดินก็เหงื่อแตก
ไม่มีใครดู
ไม่มีใครเดินใช่ปะ
ก็มีแหละแต่ว่ามันก็คงแบบถ้าเดินจากหน้ามอไปตึกนิเทศก็จะไม่ไหว
ไม่ไหวเออ
ไกล
แล้วหอต้าอยู่ไหน
อยู่ตรงธรรมศาสตร์
อยู่ธรรมศาสตร์
ใช่ต้องเลยไปอีกประมาณสองสองสามนาทีเลยไปนิดเดียว
อ๋อ อุ้ยตรงนี้ก็มีร้านอาหารตรงนี้ด้วยมีตรงนี้ก็กินได้เหมือนกันใช่ไหม
กินได้
อันนี้เป็นแบบอาหารจานเดียวอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่
เหรอแล้วต้าจะเป็นตรงไหนอีกด้านในเหรอ
ด้านในเป็นโรงอาหารนิเทศที่แบบกินบ่อยที่สุด
อ๋อเหรอปะงั้นก็ไปที่บ่อยที่สุด
มีของอร่อยเหรอ
เยอะ
น่ะ
อันนี้ก็คือเป็นส่วนของนิเทศใช่ไหมต้า
ใช่ค่ะก็จะมี
คือเขาจะเรียนรวมที่นี่เหรอ
ใช่ถ้าเป็นเลคเชอร์ก็จะเรียนตึกนั้นแต่ว่าถ้าเป็นแบบปฏิบัติอะไรเงี้ยก็จะมีโรงละครแล้วก็มี theater แล้วก็
อ่า อ๋อที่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 ป้ามาขลุกอยู่ตรงนี้ปีหนึ่งก็คือแบบทำละครนู่นนี่นั่นแล้วตอนทำละครเราไปอยู่ตำแหน่งอะไร
ใช่ก็คือโรงละคร เขาจะแบบเหมือนให้ทำเป็น stage manager แบบคอยดูภาพรวมช่วยพี่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็คือดูเรื่อง stage ทั้งหมดแหละเรื่องระบบ
ใช่เรื่องว่าแบบ
ระบบการจัดการอะไรเข้าออกยังไง
ใช่
manage ยังไง
เข้าออกแบบประตูไหนนักแสดงแบบยืนจุดไหนบทพูดผิดไหมอะไรเงี้ยต้องคอยเช็คตลอด
อ่า อืม
prop อะไรเงี้ยแสงสีเสียงก็ต้องช่วยหมด
อืมคนเยอะไหม
เยอะ
เยอะมันก็จะเขินเอานะ มีแต่วัยรุ่นนะ
มันเป็นเรื่องปกติของที่นี่กับการที่แบบอยู่ดีๆลุกขึ้นมาถ่ายคอนเทนต์อย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วก็มี
ใช่
เซเลบริตี้มาอย่างเงี้ยเหรอ เซเลบริตี้ชื่อดัง
เยอะเยอะมาก
มีไหมชื่อดังไหม
ก็มีโฟอีฟไงโฟอีฟเรียนอยู่นี่
อ๋อ ใครอาอายเหรอ
อาอายแล้วก็พี่แฮนนา
อ่า
แต่จริงๆนักแสดงเรียนนี่หลายคน
แล้วเมื่อไหร่จะเป็นนักแสดงกับเขาบ้างอ่ะ
ตอนนี้เป็นศิลปินไปก่อน
นี่
นี่
เป็นศิลปินไปก่อนรำคาญ
กำลังอยู่ในจุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นนะ ถึงแล้วครับ อันนี้เป็นโรงอาหารกลางใช่ไหมทุกคน
ลงหานิเทศ
โรงอาหารนิเทศ เดี๋ยวไปดูดิเมเมนูโปรดต้ากินอะไรปกติ
อันนี้อันนี้เป็นอาจารย์อาจารย์
อาจารย์ฮะ อาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้บ่ายโมงแล้วเรามาก็เด็กก็เริ่มจะแบบซาซาแล้วนะ อ่า ก็โล่งๆเนาะ เย็นน่ะตรงเนี้ย
ใช่
และกินอะไรปกติ
ข้าวหน้าเป็ด
ข้าวหน้าเป็ด
ใช่แล้วก็มีแบบข้าวหมูแดงหมูกรอบที่จะกินบ่อย
กินอะไร ข้าวหน้าเป็ด ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
มีก๋วยเตี๋ยวไหม
อุ้ย
ๆมีมี
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
ก็มีหมดก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
เออก๋วยเตี๋ยวน้ำใสอะหมูน้ำใส
น้ำใสหมูน้ำใส เอาขอตังค์หน่อยดิ ไม่ได้เอาตังค์มา
ได้
เดี๋ยวให้ต้าไปซื้อให้ ไปบริการหน่อยซิ
ใช่
ไปไปรีวิวรีวิวจอยอีทหน่อยซิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่มี
กระเป๋าตังค์นี้มันเป็นอะไรมันถึงแบบ
ไม่ได้กระเป๋าตังค์
พอจะดูนี่มันคือแบบ
กระเป๋าตังค์เป็นสิ่งที่หวงห้าม
เป็นโรคจิตนะคนเนี้ย จับกระเป๋าตังค์ไม่ได้
จริงๆที่นี่สแกนจ่ายได้นะไม่ต้องใช้
อ๋อ
ฮะ
เงินสด
สแกนสิ
อ๋อสแกนเหรอ
ป้าสแกนเนี่ย
แต่ป้าไม่ได้เดินไปด้วยไง
โอเคงั้นเอาเงินมา
ต้าต้าสแกนแล้วเดี๋ยวย่าโอนให้ดีกว่า
ไม่มีตังค์เหมือนกัน
ป้าป้าป้าเอานี่เอาข้าวหน้าเป็ดพิเศษนะ พิเศษเพิ่มเนื้อ
What is my bag พกอะไรมาเรียน
ลาบูบู ลาบูบู มาเรียนพกอะไรวะ
อย่าไปดูของเขา
ลิปสติก มีลิปติก มีแว่นทำเท่ แว่นทำเท่มี
เนี่ยพอพอเจอกระเป๋าใช่ไหมเขาจะเปิดแม่ถึงแม่ถึงอยากแบบเราหวงกระเป๋าเราอะไรอย่าง
แล้วก็กระเป๋าตังค์เขาเห็นไหมกระเป๋าก็ต้องเป็นโค้ชด้วยนะ ดูดิ ไม่มีแล้ว มีแค่เนี้ย
เรากระเป๋านี่มันเป็นของที่ของ หวง
ขอดูกระเป๋าหน่อยดิมีอะไร
ไม่ได้ไม่ได้ กระเป๋าอย่างโทรศัพท์อย่างไม่ได้
ตั้งแต่คอนเทนต์ที่สวนสยามแล้วนะขอดูมันมีอะไร
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมมันอยากรู้ทำไมมันไม่ได้อ่ะ
ไม่ต้องอยากรู้อะไรมากกับกระเป๋านี่ขอร้องไปที่ไหนก็จะติดตัวตลอดไม่ว่าจะเป็นบอยหรือใครก็ตามแต่ห้ามแตะ
มันก็ไม่แบบแต่มาดูก็เปิดดูก็เปิดไปนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กระเป๋าเป็นสิ่งที่หวงแหนที่สุด
จริงเหรอ
จริง
มันมีอะไรขนาดนั้นน่ะ
ไม่มันไม่ได้มีอะไร
เนี่ย พอมันมี acting อย่างเงี้ยมันเลยทำให้อยากรู้ไงนึกออกไหมถ้ามันแบบว่าเออดูก็ดูไปเราก็จะไม่อยากดูไงแต่พอเอิญว่าแบบอุ้ยไม่ได้โอ้ยไม่ได้นะ
<laughs>
อันนี้มันหวงแหนมากนะทีเนี้ยอยากขโมยเปิดดูละ เออ
โอ๊ยแม่ง
ดูดิ มันขนาดนี้เลยเหรอ
อย่าทำอย่างนั้น
ทำไมอ่ะมันมีอะไร
ก็สิ่งไหนที่คนเขาไม่ชอบก็อย่าไปยุ่งเขาแค่นั้นเอง
มันมีความลับอะไรเนี่ย
มันไม่ได้มีความลับอะไรหรอกโอ้โห
โหฝนมากำลังทะเลาะกันอยู่เลย
ข้าวหน้าเป็ดพิเศษด้วยอ่ะ
ข้าวหน้าเป็ดพี่ขอดูกระเป๋าหน่อย
ไม่ได้
อุ้ยยังเยอะเลยอะเดี๋ยวค่อย้ถามต้าดูดิโคตรน่ากินอันนี้ของใครของต้าไม่ไม่ใส่ผักหูจานใหญ่นะเนี่ย
โอ ดูว่ามันจะปรุงก๋วยเตี๋ยวให้ย่าได้หรือเปล่ามันจะรู้ใจไหมเนี่ย
ย่ากินรสไหนคะ
สามรส
สามรสค่ะ
ถ้าที่บ้านนี้เป็นโรคไตกันก็ต้องเพราะพรพันธ์น่ะ เป็นคนชอบปรุงให้ทุกคนในบ้านแล้วเมื่อก่อนปรุงเค็มมาก
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเค็มละเค็มแค่นิสัยพอ
บอยนี่นะ
ทำไมอ่ะ
เกินไปเปล่า
พูดเรื่องจริง
ต่อไปถ้าไม่มีคนเค็มแล้วยูจะเสียใจ
นี
แม่ระวังเผลอพี่บอยหยิบนะคะ
่
ไม่ได้
เป็นอะไรไม่รู้ในกระเป๋าเนี่ย
ไม่ได้กระเป๋าคือไม่ได้เป็นของหวง
ซีเรียสขนาดนั้นเลยเหรอ
ซีเรียส
เนี่ยยิ่งอยากดูละ
เขาเป็นโรคจิต
ถ้าไม่มันไม่แบบเอาดูก็ได้ไม่ดูละ
เราไม่ต้องดู โอ้โหทำไมชามใหญ่อย่างนั้นน่ะ
ชามใหญ่อันนี้ชามเท่าไหร่ลูก
สี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้าดูดิข้าวจานเท่าไหร่
ประมาณห้าสิบบาท
อันนี้ห้าสิบเหรอพิเศษเหรอพิเศษหกสิบ
พิเศษ
อ๋อคืออย่างนี้เขาคงให้เด็กแบบชามเดียวอิ่มอ่ะ
ไม่แน่ใจพิเศษน่าจะหกสิบ
วันเงินใช้เงินกี่บาทนะ
ส่วนใหญ่กินข้าวมาจากที่ห้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรียนใช่
ก็จะประหยัดหน่อยใช่ป่ะ
แต่ก็ไม่ไม่ได้ใช้เยอะเพราะว่าแบบมันไม่ได้แพงอะไรอะ
อาหารก็ไม่แพงนะที่เนี่ยเป็นไงเป็ดอร่อยไหมรสชาติ
ข้าวเป็ดดี
ชิมดูดิ
อืมอร่อย แล้วตอนนี้ต้าเซ็นสัญญาไปแล้วเพลงเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ปล่อยเพลงออกมาแล้วหนึ่งเพลง
หนึ่งเพลง
อืม
ชื่อเพลงว่า
ใช่ คนที่รักเธอ
เดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวให้ร้องให้ฟัง
แล้วเดี๋ยวต้ามีเรียนต่อ
มีตอนบ่ายสองครึ่ง
เรียนวิชาอะไร
วิชาเดียวกับตัวเมื่อเช้า
แต่เมื่อเช้าไม่ได้เข้า
ซึ่งตอนบ่ายก็ดู
จบไหมสี่ปีนี้จะจบไหมถามเลยเข้าห้อยเลย
จบ จบ จบแน่นอน อันนี้มันเป็นวิชา general ไง เขาก็เลยแบบ
แต่ปีสามปีสี่เขาบอกมันยากขึ้นเรื่อยๆนะเว้ยต้า
เพราะว่าเรียนปฏิบัติ
อ่า
ก็คือจะมีแบบออกกองอะไรอย่างเงี้ยทำหนังสั้นก็จะแบบใหญ่ขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย ปีสี่ก็ทีสิทธ์ฝึกงาน
อยากฝึกงานที่ไหน
หนูถามปาแล้วที่ฮ่องกงบอกว่ารับเด็กฝึกงานไหมคะ ถามมาตั้งแต่ปีสอง
อย่ามาทำ Bradboy เลยเดี๋ยว Bradboy เขาจะไม่กล้าด่า เดี๋ยวไปหาที่อื่นดีกว่า อย่ามา Bradboy เลยร้องไห้ไปหลายคนแล้ว
ยิ่งเดี๋ยวแป้นบอยไม่ได้ดีอ่ะ <laughs> เพราะเขาไม่กล้าว่า
อย่าให้ร้องเพลงในรถดีกว่ามันจะได้เงียบๆหน่อย
อ๋อว่าหนูไม่สบายอ่ะ เสียงปิ้นอ่ะ
ศิลปินลีลาว่ะ
เสียงพูดจริงขนาดพูดอ่ะ ยังขึ้นจมูกเลย
ศิลปินลีลาเกินไปแล้วนะ
นี่ป้าจะให้มาโปรโมทเพลงเลย
เหมือน เออบทโปรโมทเพลงแล้วก็ทำเป็นเสียงปิ้น
อ่าได้ได้
ตา อิ่มเดี๋ยวไปส่งต้าที่จะไปเอาของที่คอนโด
ต้องเก็บไหมต้า เฮ้ยเฮ้ย น้องบอย
อะไร มันมีอะไรอ่ะ
หมอยดูนี่มีอะไรอ่ะดูอยากดูไหม อ่ะมีอะไรอ่ะ
มีอะไรอ่ะ
ก็บอกว่าเขาลักกระเป๋า
พร้อมไหมต้าใส่
เรียบร้อย ค่ะ
safety belt แล้วยังมโนกอ่ะ
อ้าว
ไม่ได้นะจ๊ะขึ้นรถเนี่ยเพื่อความปลอดภัย
จ้ะ เดียนลืม
คุณต้องใส่ belt ทุกครั้ง
Safety first
คุณจะทำตัวเป็นมนุษย์ป้าไม่ได้นะ
โอ้โห
เฮ้ย
ป้ากี่นาที
ไม่เกินห้านาที
ป้าไม่เกินห้านาทีถึงคอนโดขอไปดูห้องได้ไหมห้องอ่ะ
ได้ค่ะ
ไปดูบอกเหมือนย่าพอบอกอนุญาตให้ไปดูป้าจะไม่ดูแต่ถ้าไม่อนุญาตเนี่ย
ฟ้าอยากดู
อยากดู
เนี่ย
เหมือนกระเป๋าเนี่ย
บางคนเพราะอยู่ซอยข้างๆก็เดินมาเรียนได้ถูกป่ะ
ใช่ค่ะ เนี่ยซอยเนี่ยซอยนี้ก็จะเป็นหอหมดเลย
อ่าป้าก็เพิ่งมาเนี่ยพายเฮิร์ตสนามกอล์ฟเดี๋ยวมันออกรอบอยแล้วกันเดี๋ยวไปส่งต้าเสร็จแล้วบอยไปตีกอล์ฟต่อ
เงอะ
ถุงกอล์ฟก็พร้อมแล้วด้วย
ไปนั่งรอกอล์ฟอีกค่าตัวแรงนะ
ระหว่างค่าตัวกับกลิ่นตัวไหนแรงกว่ากัน
<laughs> กลิ่นตัวนี้ไม่มี
<laughs> อ่ะ <coughs> ซิงเกิลใหม่ของแก้วกุลศินีชื่อเพลง้ว่า
เย คนที่รักเธอ
คนที่รักเธอพร้อมไหม
<laughs> พร้อมก็ได้
มา
อะไรเหรอ
เอาเลย
ฉันต้องการความห่วงไม่ใช่ความห่วงใย ฉันรอเธอมีใจไม่ใช่มีน้ำใจ แต่ถ้ามันจะมากเกินไป ก็ต้องขอโทษที ต้องการความคิดถึงไม่ใช่นึกถึงกัน ต้องการความหวังไม่ใช่ความหวังดี เป็นแค่คนที่รักเธออยู่ทุกที่จะให้เป็นคนรักเธอได้เมื่อไร ฉันต้องการความห่วงไม่ใช่ความห่วงใย ฉันรอเธอมีใจไม่ใช่มีน้ำใจ
เฮ้ยร้องสดดีร้องตรงคีย์ด้วยอ่ะเพลงใครเนี่ย
เพลงหนูเอง
อ๋อเหรอ <laughs> นึกว่าไปก๊อปเสียงใครมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยเฮ้ยตอนนี้อยู่ในมีอยู่ใน
เพลงหนูเอง
YouTube แล้วใช่ไหม
มีหมดเลยค่ะ YouTube Spotify Streaming ต่างๆลงหมดแล้ว
Spotify ก็ได้หมดเลย
ใช่
ไปเปิดฟังชีต้าหน่อยคนดีที่รักเธอ
คนที่รักเธอ
คนที่รักเธอโอ้ย
<laughs> คนดีมาจากไหนเอ่ย
ลุงเอ้ยแล้วมีช่อง YouTube ไหมตอนนี้ที่ข่าวมีช่อง YouTube ตัวเอง
กำลังกำลังปั้นอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ลงคลิปนะ
แล้วชื่อช่องอะไรชีต้าสเตอร์
ชีตาสเตอร์แหละ ก็เป็นแบบไลฟ์สไตล์ vlog อะไรอย่างนี้
เธอมันก๊อป The Boyster มา
หนูไม่เคยเปลี่ยนชื่อนี้เลยนะตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
เออดี
มันแบบมันติดไปแล้ว
เพราะว่าเราใช้เราเรียกตัวเองว่าเป็น The Boyster
อืม
ต้าก็เลยเป็นชีต้าสเตอร์เคยหนีเที่ยวไปผับไหม
เลยเหรอ
เคยไหม
ก็ก็มีกันบ้าง มันก็ต้องลองไม่ชอบอ่ะ
และชอบไหม
คือก็ไม่ไม่แบบถ้าให้เลือกกินอยู่ห้องหนูเลือกกินอยู่ห้องมากกว่าอะไรเงี้ยรู้สึกมันค่อนข้างวุ่นวายแล้วแบบ
คนเยอะ
มหาลัยมันอืมใช่คนเยอะ
ไปมากี่ครั้ง
ไม่เกินห้า
ไม่เกินห้าครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
อุ้ย
เมื่อวาน เมื่อคืนโอ้โหเดี๋ยวศอกเลยขับรถเป็นอย่างตา
หรือเปล่า ฝึกขับอยู่ค่ะ
เอา Ford Everest Everest Sport ไปขับสักคัน
เอา
เราจอดตรงนี้เลยได้ใช่ไหม
จอดได้หมดเลยค่ะ
แต่จอแคบแคบเนาะ
ไม่ต้องกลัวเพราะเรามีสามร้อยหกสิบองศากล้อง
อ่า
อุ้ยชัดด้วย
ชัดไหม
ชัด
เยี่ยมมากเลยโอ้โหบอย
ไม่ต้องกลัวจ้า
ชิดมากเลย โอ้โหเยี่ยมเลย
เห็นไหม
อือฮึ
เธอเป๊ะบ้านโป่ง ไปฮะไปบุกห้องชีต้าไปดูห้องมีอะไร
อุ้ยยังไม่ได้เก็บห้องด้วยอ่ะ
อ้าวจริงอ่ะ
อ่ะงั้นไม่ขึ้นละ
ขึ้น
ต้าเก็บเปล่าเนี่ย
เก็บเก็บ
ปะ อ่ะขึ้นมาแล้วครับเก็บห้องยัง
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อ๋อ ก็ดูหรูหราหมาเห่า ไหนมันรกวะ ฮะ หุยอะไรเนี่ยต้าย่าดูดิ หูดูห้องมันดิต้าหุยเกินไปอ่ะต้าอะไรเนี่ย ถามจริง
เซอร์ไพรส์
น่าเกลียดอ่ะต้า
ดูดิห้องวัยรุ่น
เป็นผู้หญิงอะไรเนี่ย
มันสภาพเดียวกันกับห้องมันที่บ้านเลยอ่ะสภาพเดียวกันเลยอ่ะไม่มีเปลี่ยนเลยอ่ะ
ก็นี่ไงที่หนูไม่ตื่นไปเรียนก็เพราะอย่างนี้แหละ
โอ้โหแล้วกินอะไรแบบโอ้โห ป้าป้าไม่ดูละ
หยอกหยอกอันนี้เขาเซตฉากไว้
ไม่มีทางอ่ะ
พี่เนตรโทรมาหาหนูเมื่อคืน บอกว่าเราจะแกล้งป้ายังไงดีเนี่ยพี่คิดไม่ออกเลยช่วยทำห้องรกๆให้หน่อยได้ไหม
คือเนตไม่ต้องโทรมานะ ก็สภาพนี้จะบอกให้ว่าถ้าไม่โทรมาก็สภาพนี้
ไม่เห็นไหมหนูก็เก็บเตียงเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยฝุ่นไม่มีเดี๋ยวหนูเก็บก่อนเราจะกลับไปอยู่สภาพเดิมแป๊บหนึ่ง
อะไรมีการจัดฉากฉากด้วยวะเฮ้ยป้า
และนี่เนี่ยจัดฉาก
อันนี้ตัดฉากพ็อปพ็อป
ยังเย็นอยู่เลยเนี่ย เครียดกว่าเดิมเลยเนี่ย
โอ้ยจะไปเครียดมันเลยมันแกล้งป้าสิ
เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวพี่ยามเขาไอ้นี่พี่ยามเขาอุตส่าห์ให้ให้เข้ามาจอดข้างในก็น่ารักตายแล้ว ลองแล้วบนรถแล้ว
เนอะ
เสียงดีก็เลยบอกว่าต้าเอางี้ไหมออก Ford Everest Everest Sport สักคันไหมเอาค่ะ
ไม่ปฏิเสธมันกว้างแล้วมันใหญ่
เราจะได้ยกครอบครัวไงเวลาไปไหนนะ
แบกเพื่อน
ครอบครัวก็ได้ไปกับเพื่อนก็ได้นั่งได้เจ็ดคนโอเควันนี้ก็ได้มาดูแล้วก็สบายใจแล้วสบายใจแล้วเห็นห้องนี้ก็สบายใจแล้วว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยเหมือนเดิมเลยสบายใจแถมมีขวดเขียวอีกงงมากอ่ะก็ยังดีดีกว่าไปกินข้างนอกเที่ยวให้มันน้อยๆหน่อยนะอย่าพึ่งนะต้า
โอ้ยหนูอยู่แต่ห้องไม่ได้เที่ยวเลย
เออดีละ
จริงไหมชาวเน็ตมาคอมเมนต์ได้
เออ
ไม่มีค่ะเห็นไหมที่ป้าเคยพูดในคลิปอะบอกให้ไปฟ้องไม่มีใครฟ้องเลยเพราะไม่เคยเจอหนู
นี่เขาจำเธอไม่ได้หรอกเรื่องของเรื่อง
เช็คได้ เพราะว่าโบกเยอะ
<laughs> โบกเยอะตอนนี้หน้าเห็นไม่ถึงของตันนุ่น เป็นไงบ้างมนกวันนี้มาเซอร์ไพรส์ชิต้ามาดูละสบายใจไหม
ก็ไม่มีอะไรสบายใจ
เคยมาอยู่แล้วนี่พรเออพรพันธ์เคยมาอยู่แล้วแล้วมาคราวที่แล้วห้องเป็นอย่างนี้ปะ
เคยมาอ่าเคยมา ก็เป็นอย่างนี้นะ
เอาเหรอ
ไม่ได้รกอ่ะก็คือก็เป็นแค่นี้จะเอาอะไรมากถ้าบ้านเป็นหลังไม่แน่อาจจะเละเทะก็ได้
เหมือนความคาดหวังต่ำลงนะเราอะ
ไม่ตอนตอนอยู่บ้านมันสบายไปหน่อย
แหละตั้งใจเรียนนะลูกนะ
ค่ะ
ไม่มาแล้วนะ ก็ดีก็ถือว่าโอเคโอเคไม่ได้คาดหวังจะได้ดีกว่านี้หรอก
ของมันเยอะไง
เออแต่วันนี้ต้องยกความเจ๋งให้กับ Ford Everest Everest Sport นะครับผมนี่ได้ขับมาลองดูชอบไหม
ชอบมาก
ชอบตรงไหน
ชอบตรงนั่งสบายกว้างขวาง
เขามีโหมดเทคโนโลยีการขับขี่ขั้นสูงด้วยเป็น แดด เอ่อ แดด Pack B รุ่นใหม่ล่าสัตว์เอ้ยล่าสุดรุ่นใหม่แล้วออปชั่นใหม่ของเขา
แต่นั่งสบายกว้าง
แอร์เย็น
เป็นระบบครอบครัวเยี่ยมมาก
นั่นก็เป็นครอบครัวนี้บอกจะไปรับเพื่อน
<laughs>
ไม่แต่หนูชอบตรงที่มันสูงนะมันเห็นแบบอย่างนี้เลยอะ
มันเห็นชัดใช่ปะ แล้วถ้าถ้ามันสูงสูงนี้มันก็จะเห็นแบบทุกมุม
เขาเรียกว่าทัศนวิสัยดี
อ่า
เออกว้าง
ทัศนวิสัยดี
ใช่
ทัศนคติดีไหม
ทัศนคติก็ต้องดีด้วยสิลูก
อ่า
อ่า
แล้วทัศนศึกษาดีไหม
มันก็ต้องดีด้วย ใช่ไหม
ทัศนาจรล่ะ
ทุกอย่างมันต้องดีอ่ะ ถ้าเราก็ถือเที่ยว เที่ยวดีก็โอเค
อืม
ใช่ไหม ก็ Ford Everest ไง
นาน
นี่ <laughs> โอเคก็ไปติดตามกันละกันขับสนุกแถมตอบโจทย์ทุกฟังก์ชันด้วยนะฮะถ้าใครสนใจก็เข้าไปที่แฟนเพจ Ford ก็ได้หรือว่าตามโชว์รูม Ford ทั่วประเทศนะฮะตัวนี้ไปลองเขามี test drive ด้วยนะครับก็ไปลองดูก่อนผมว่าตัวนี้เนี่ยภายในเงียบนะถ้าเปรียบรถ พี พี วี อ่ะผมว่าข้างในค่อนข้างเงียบพอสมควรเลยแล้วก็นั่งสบายแอร์เย็นแล้วก็เครื่องแรงแล้วไม่โยกมากแล้วก็ยังขับสนุกอยู่ด้วยโดยที่แบบไม่แข็งกระด้างอ่ะมันนุ่มแล้วก็ขับสนุกลองดูแล้วกันครับโชว์รูม Ford ทั่วประเทศนะฮะตั้งใจเรียนนะลูกนะ
เดี๋ยวจะซื้อฟอร์ดให้คัน
อีกสองปีกว่านะ
เอาเอาเอา
ฮะ
แม่ซื้อฟอร์ดให้คัน
นี
ทุกคน่เป็นสักขีพยานนะคะ
ไปลาไปก่อนทุกคนครับฝากชีต้าด้วยนะครับกับชื่อเพลงว่า
คนที่รักเธอค่ะ
คนที่รักเธอและกำลังจะทำช่อง YouTube ตัวเองชื่อช่องชีต้าสเตอร์นี
ไปกดไว้ก่อน
่ บอยสเตอร์แล้วก็ชีต้าสเตอร์
เขาเป็นคู่หูไง
และพรพันสเตอร์ เป็นแก๊งสเตอร์มีแต่คนเซอร์เซอร์ บ๊ายบายครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งครับบ๊ายบายครับสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับ มันเรียกเธอที่รักมันไม่อยู่รักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆ